ผมขอเริ่มที่ Solar Cell ก่อนเลยได้ไหมฮะ อย่างการติดตั้ง Solar Cell อย่างเงี้ยครับผม อย่างผมเป็นเกษตรกรรายย่อยอย่างเงี้ย ผมเหมาะที่จะเข้าไปติดตั้งไหมครับผม ผมควรจะต้องเอ่อคำนึงถึงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับกรณี Solar Cell นะครับ อย่างแรกเลยเราต้องดูด้วยว่าพลังงานไฟฟ้าค่าค่าไฟฟ้าที่เราต้องใช้ในแต่ละเดือนในในการจัดการฟาร์มเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ
อาครับผม
แล้วก็กิจกรรมที่เราต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยในช่วงเวลากลางวันเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปขอข้อมูลจากการไฟฟ้าในพื้นที่ได้เลย
อืม อ
นะครับ
ื
ไปโดยอาจจะทางให้กับทางบริษัทที่เราร่วมทำแผนนะครับ
ม
ช่วยประเมินความต้องการใช้ไฟฟ้าในเวลากลางวันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวทางบริษัทเขาจะช่วยช่วยเราใช่ไหมครับตรงนี้โอ้ดีมากเลยครับผม
ใช่ครับสมมติว่า ค่าไฟทั้งวันเนี่ยเราใช้อยู่ประมาณพันบาท
ครับ
นะครับ แต่เป็นพลังงานที่เราใช้สำหรับในเวลากลางวันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาท
อา
กลางคืนหกร้อย
ครับผม
บาท ดังนั้น
ครับ
สิ่งที่เราต้องลดก็คือลดที่ สี่ร้อย บาทตรงนี้ให้ได้
ครับผม
นะครับ ก็คือหาใช้พลังงาน Solar Cell เข้ามาทดแทนได้ไม่เกิน สี่ร้อย บาท
อ
นะคืรับ
มครับ
ข้อดีของมันก็คืออะไรนะครับ สมมติเกษตรกรเข้าโครงการใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือเกษตรกรจะมีเงินลงทุนก้อนหนึ่งติดตั้งระบบ Solar Cell ตามความต้องการใช้จริงในเวลากลางวันใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ดังนั้นปกติแล้วเกษตรกรต้องจ่ายค่าไฟอยู่แล้วนะครับ
อาใช่ครับ
สมมติว่าจ่ายตีอะไรเอาไว้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
อาครับผม
นะครับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่น
นะครับ แต่เกษตรกรคิดแล้วค่าไฟเนี่ยตกประมาณเนี่ยต้องติดตั้ง Solar Cell ประมาณสักสิบกิโลวัตต์ สมมติว่าติดตั้ง สิบ กิโลวัตต์
ครับผม
ซึ่งสามารถชดเชยค่าพลังงานค่ากระแสไฟฟ้าได้อยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ หกพัน บาท ประมาณ หกพัน บาท ที่เกษตรกรต้องต้องจ่ายยังไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้วเดือนละหมื่นเนี่ย
อ่าจริงๆจะต้องจ่ายครับผมครับ
ใช่ต้องจ่ายให้การไฟฟ้าอยู่แล้ว เราส่วน หกพัน กว่าบาท ไปผ่อนชำระกับธนาคาร
อาครับผม
เป็นไงก็คือสมมติก็คือเกษตรกรแทบไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย เป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องจ่ายอยู่แล้วให้กับการไฟฟ้า
ครับ ครับผม
เพียงแต่ว่าแทนที่จะจ่ายการไฟฟ้าทั้งหมดหมื่นหนึ่ง
ครับ
แบ่งส่วนหนึ่งมาผ่อนจ่ายธนาคาร โดยเกษตรกรไม่ต้องออกเงินเพิ่มเลยใช่ไหมครับ
อาครับผม
แต่ได้ Solar Cell มาติดตั้ง ซึ่งส่วนใหญ่ระยะเวลาการคืนทุนก็ขึ้นอยู่กับการลงทุนนะครับ
อืม
แต่ว่า
ครับผม
ควรไม่เกิน ห้า ปี
อืม
แล้วที่สำคัญอายุการใช้งานของ Solar Cell เนี่ยมีอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ครับผม
ปี
โอ้
นะครับ ซึ่งในโครงการของเราของกรมประมงเนี่ย
นานมากนะครับเนี่ย ครับผม
อุปกรณ์ส่วนใหญ่เราจะมีการรับประกันให้บริษัทรับประกันไว้ไม่ต่ำกว่า สิบ ปีอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
ดังนั้น พอ ห้า ปีจบปุ๊บทุก
ครับ
ระบบ Solar Cell ทั้งหมดเกษตรกรจะได้เป็นของตัวเองเลย
อา
เหมือนกับเกษตรกรไม่ต้องลงทุนอะไรสักบาทเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ระบบ Solar Cell มาใช้ฟรีๆ ยี่สิบห้า ปี ช่วยผ่อนค่าช่วยมาจ่ายค่าไฟฟ้าลดต้นทุนการผลิตการผลิตกุ้งหรือสัตว์น้ำของเกษตรกรได้เลยนะครับ
อ๋อครับผม
นี่เป็นข้อดีของการ ลงทุนด้วยระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งเกษตรกรไม่จำเป็นต้องลงทุนตามวงเงินที่ได้ สมมติว่ามีมีสิทธิ์กู้สามล้าน
ครับผม
แต่เกษตรกรใช้เงินอยู่ใช้ไฟอยู่แสนเดียวเงี้ยต่อเดือน
ครับผม
เกษตรกรก็ลงทุนแค่ประมาณสักสิบกิโลวัตต์ยี่สิบกิโลวัตต์ซึ่งไม่ต้องใช้เงินสูงมากนัก
อ๋อ
นะครับไม่ต้องเป็นภาระนะครับ
ครับผม ครับอย่างผมเป็นเอ่อสมมุติผมเป็นเกษตรกรรายย่อยผมก็ต้องไปประเมินกับบริษัทแล้วว่าผมเนี่ยควรจะติดตั้งแค่เท่าไหร่ผมไม่เอ่อผมไม่ควรที่จะไปทำอะไรที่อ่ามันเกินไปกว่าความจำเป็นที่จะต้องใช้จริงใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยเอ่อตัว Solar Cell เนี่ยก็จะเป็นของเราเราก็จะใช้ได้อายุการใช้งานเนี่ยโอ้ยาวนานเลยส่วน
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็การจะคืนทุนเนี่ยก็ควรจะคำคำนึงถึงน่าจะให้อยู่ประมาณที่ห้าปี
จะไม่ควรเกินห้าปีนะครับ
อ๋อถึง
แล้วก็
ครับ
ไม่ควรจะ ต้องเพิ่มภาระให้กับตัวเองด้วยนะครับ
อืม
ก็คือให้สอดคล้องกับค่าไฟที่ได้ต้องจ่ายในให้กับการไฟฟ้าทุกเดือนอยู่แล้ว
อา อ่าค่าไฟเดิม
เอาค่าไฟนั่นแหละไปผ่อนธนาคาร
อาค่าไฟเดิมที่จะต้องจ่ายอยู่เท่าไรแล้วก็
นะครับ
อ่าภายในห้าปีนี้เราก็ยังจ่ายเท่าเดิมอยู่เพียงแต่ว่าแบ่งแบ่งการจ่ายใช่ไหมครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยจ่ายให้กับอ่าทางการไฟฟ้าแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปผ่อนชำระหนี้กับทางธกสอ่าเมื่อเราผ่อนชำระหนี้เสร็จปุ๊บทุกอย่างเป็นของเราตอนเนี้ยเราจะประหยัดพลังงานได้แล้วอ่าอ่าเราจะประหยัดค่าพลังงานได้แล้วใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับอืม ครับ
อ๋อดีมากเลยครับผม